สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนาะวันนี้ผมก็จะมาให้ดู ข้อแตกต่าง ระหว่างไม้ที่แต่งกิ่งกับไม้ที่ ไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ อายุ 1 ปีกับ 4 เดือนนะครับผม ในนี้เราตัดกิ่งยอดมันก็ยังพุ่งขึ้นสูงอยู่นะครับ ลำต้นก็ยังเลาเนาะเราเรียกว่าเลานะ ก็คือลักษณะผิวพรรณดี ผิวเขาดีนะครับ ที่เรารอยแต่งกิ่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ส่วนต้นนี้ไม่ได้แต่งกิ่งเลยนะครับ จะมีลักษณะที่ เล็กเล็กนิดนึงนะครับ แล้วก็ ลวดอย่างนี้เราต้องเอาออกด้วยนะครับ เพื่อให้น้ำเลี้ยง เขาส่งไปหายอดใบเขาได้ดีถนัดนะครับ ถ้าเราจะใช้ เป็นโครงสร้างยึดต่างๆ แล้วก็ใช้เศษผ้าเก่าๆนะครับ เพื่อไม่ให้ รัดจนผิวเขาไม่สามารถส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปหาเนี่ยครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ผมก็ปลูกผสมผสานนะฮะก็มีลูก มะระ นะ มะระหวาน สามารถปลูกผสมผสานแล้วก็ให้เขาเลื้อยขึ้นไปอย่างนี้ได้ เพราะพยุงไหหลำหรือว่าไม้ฮวงหัวลี่ จะเป็น เราจะได้ใช้ก็อีก10 ปีข้างหน้าเนาะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราก็ใช้ประโยชน์ผสมผสานให้ เครือเถาต่างๆ ขึ้นไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นการแต่งกิ่งนะครับผม นี่นะครับ ปลูกพร้อมกันครับ อายุปีกว่าก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมก็แต่งกิ่งเอาไว้เหมือนกันนะตัดยอดไปเลยนะครับ เวลาลมมาก็ไม่ต้องห่วง ว่าจะมีปัญหาว่าจะโน้มหักหรือจะเสียหายนะครับ มันจะ ลูดตามลมนะครับผม